ใครครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมราคาถูกและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายต้องเพจ CookieLand Shop เลยครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ครับใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาจัดอันดับนะฮะกองหลังที่ดีที่สุดครับณปัจจุบันนี้ครับ eFootball 2026 ครับจะมีกองหลังคนไหนที่โดดเด่นกันบ้างแล้วสไตล์การเล่นจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับอันดับที่10ครับดานิเอล ฟาบุสเตนนะฮะอาจจะไม่ใช่กองหลังที่มีทักษะหวือหวานะครับเป็นสไตล์การเล่นแบบ The Destroyer ครับรูปร่างสูงใหญ่ครับคนนี้สูงเกือบเกือบ2 เมตรเลยนะมีความแข็งแกร่งการเข้าปะทะโคตรดีลูกกลางอากาศก็ถือว่าค่อนข้างโหดมากๆเลยครับเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่เลยนะครับใครที่ชอบเซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่แบบนี้ครับการเข้าปะทะเนี่ยบอกได้เลยว่ากองหน้าเนี่ยเอาอยู่ยากมากๆเลยแหละครับลองไปเล่นกันดูครับในอันดับที่10ฮะอันดับที่9ครับโชนี่อดัมครับสไตล์การเล่นแบบ The Destroyer ครับกองหลังยอดนิยมครับเป็นของฟรีที่โคตรดีครับมีทุกอย่างครับมีความสูงความใหญ่ครับแต่ว่าอาจจะช้าไปนิดนะครับดักบอลดีครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะเป็นกองหลังสายฟรีแต่ว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับอาจจะมีจังหวะที่หลุดไปบ้างครับก็แหมของฟรีก็ธรรมดานะครับแต่ว่าก็ติดมาอันดับที่9ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยครับเป็นสายฟรีที่ค่อนข้างน่าเล่นครับไปลองเล่นกันดูครับสายฟรีนะครับต่อมาครับอันดับที่8วิลเลียมซาลิบาเป็นสายบิวอัพนะครับยืนค่อนข้างดีเลยแหละครับไม่ไปเข้าบอลพรวดพลาดครับเป็นตัวหนึ่งที่มี skill พิเศษครับตัดบอลระหว่างอีกฝั่งหนึ่งเลียงอยู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละครับภาคนี้ได้ใช้เยอะมากๆครับจังหวะเลียงจังหวะ double touch อะไรอย่างนี้ตัวนี้สามารถตัดได้ค่อนข้างดีเลยครับ speed มีครับตัวใหญ่ความแข็งแกร่งเนี่ยพอได้เลยแหละครับแต่ว่าเสียเปรียบเนี่ยอาจจะเป็นลูกกลางอากาศลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยคนที่เล่นเนี่ยก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะใช้ลูกเปิดสักเท่าไหร่ครับถือว่าเป็นกองหลังที่ค่อนข้างน่าสนใจครับต่อมาครับอันดับที่7ครับคูลีเบอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ The Destroyer แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจัดให้ตัวนี้อยู่อันดับที่2เลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเอามาอยู่อันดับที่7น่าจะสมควรมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นการ์ดค่อนข้างค่าพลังยังน้อยอยู่นะครับยังไม่ได้มีตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นนักเตะที่มี speed ค่อนข้างดีครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ speed ดีมากครับเป็นตัว bug ในภาคที่แล้วครับภาคนี้ผมคิดว่าน่าจะกลับมาครับใครที่มีเนี่ยลองเอามาเล่นดูครับ บอกได้เลยครับสไตล์การเล่นแบบใหม่เนี่ยคูลิบารีค่อนข้างทำได้ดีเลยครับจะเอาไปยืนด้านข้างก็ได้ครับหรือว่าจะเอามายืนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความเร็วแล้วก็มีความแข็งแกร่งครบเครื่องครับดุดันแล้วตัดบอลแม่นด้วยนะครับคนนี้ของดีเลยครับลองไปเล่นกันดูครับต่อมาครับอันดับที่6เฟอร์กิลฟานไดเป็นสไตล์แบบบิวอัพนะครับพี่ใหญ่แห่งลิเวอร์พูลนะครับคนนี้เป็นกองหลังที่ค่อนข้างดีมากๆในยุคปัจจุบันนะครับสไตล์การเล่นแบบบิวอัพเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนะครับสำหรับคนที่ชอบให้นักเตะคนนี้วิ่งเข้าไปดักไปสกัดบอลอย่างรวดเร็วเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ทำได้แบบนั้นนะครับจะเป็นสไตล์การเล่นแบบเหมือนในชีวิตจริงเลยคอยดักบอลนะครับดักบอลอ่านทางบอลได้ดีมากๆครับเป็นนักเตะที่ไม่ได้เข้าไปกระแทกไม่ได้เข้าไป ดุดันใส่กองหน้าขนาดนั้นนะครับแต่ว่าดักบอลดีสกัดบอลกลางอากาศนี่เป็นจุดเด่นเลยแหละครับแต่ยุคนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นลูกกลางอากาศกันสักเท่าไหร่ก็เลยจัดมาอยู่ในอันดับที่6นะครับสำหรับเฟอร์กิล ฟันไดก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะต่อมาครับในอันดับที่5นะครับตูรามสไตล์การเล่นเนี่ย defensive fullback นะครับเป็นตัวที่มี speed ค่อนข้างดีครับยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ค่อนข้าง perfect เลยแหละครับเป็นนักเตะสาย speed ครับกองหน้าที่ช่วงนี้สาย speed ครับต้องเอาตัวนี้ไปยืนเซนเตอร์แบ็กนะครับบอกได้เลยว่าดักบอลแย่งบอลดีมากๆครับลูกเตะก็มีลูกเตะหนักๆก็มีครับจุดเด่นเนี่ยคือวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับกองหน้าสายแทงทะลุช่องต้องเอาตัวนี้ไปดักเลยแหละครับอ่านบอลดีแต่ว่าข้อเสียแน่นอนครับเป็นรูปร่างเป็นนักเตะที่มีรูปร่างค่อนข้างเลยครับจุดอ่อนก็คือลูกกลางอากาศแน่นอนเลยครับสำหรับสมัยนี้ก็เอาไปยืนได้นะครับหาเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆคอยดักลูกกลางอากาศแค่นั้นเองครับก็ถือว่าน่าจะทำได้ดีแล้วครับสำหรับตุรามต่อมาครับอันดับที่4มัลดินี่นะครับ สไตล์การเล่นแบบ Defensive Fullback จุดเด่นคือการเข้าปะทะบอลครับเข้าบอลโคตรแม่นครับแม่นยำสูงมากๆแล้วก็เข้าบอลเร็วด้วยนะตัวนี้เนี่ย AI ดีครับเข้าบอลแม่นเข้าบอลเร็วใครที่เจอเนี่ยบอกได้เลยว่าแม่งเล่นโคตรยากเลยฮะ ดักบอลดีครับดักบอลเก่งแล้วก็เข้าบอลหนักหน่วงครับจังหวะเข้าปะทะเนี่ยนิ่งมากๆครับก็เป็นกองหลังคนหนึ่งครับที่ใครมีอยู่ในทีมเนี่ยบอกได้เลยว่าไว้ใจได้เลยครับพี่แกยืนโคตรโหดต่อมาครับ3อันดับสุดท้ายครับคนที่3อันดับที่3ครับเนสตาจากอิตาลีนะกองหลังจากอิตาลีเนี่ยโคตรจะเดือดแน่นอนครับสำหรับยุคก่อนนะครับเป็นสไตล์การเล่นแบบ The Destroyer ครับเน้นรับแน่นๆครับถึงแม้จะเป็น The Destroyer ก็ตามครับแต่ว่า การเข้าบอลเนี่ยไม่ได้แบบว่าเข้าแบบมั่วซั่วไม่ดุดันอะไรนะคือเข้าบอลแม่นด้วยดุดันด้วยลูกกลางอากาศก็ดีด้วยครับความเร็วก็มีครับแล้วก็ลูกเปิดมุมมาบอกได้เลยครับมี skill ช่วยดักลูกเตะมุมโคตรดีครับเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เอาไปกันลูกเตะมุมโคตรจะดีครับใครที่โดนลูกเตะมุมหรือว่ามีปัญหาลูกเตะมุมเอาตัวนี้ไปเล่นได้เลยครับโคตรเดือดแน่นอนฮะต่อมาครับอันดับที่2แฟรงค์ไลการ์ดหลายๆคนเนี่ยอาจจะภาพจำเนี่ยเป็นตำแหน่ง DMF ครับแต่ว่ามีหนึ่งร่างครับที่หลุดมาเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบอกได้เลยครับเซนเตอร์แบ็กร่างนี้เนี่ยเหมือนดูเผินๆเหมือนจะไม่ค่อยดีนะฮะแต่พอไปดูค่าพลังจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่างโหดนะฮะสไตล์การเล่นแบบบิวอัพด้วยนะครับสำหรับแฟรงค์ไลการ์ดร่างนี้นะครับบอกได้เลยว่าแม่ถ้าไปยืนคู่กับใครเนี่ยเอาเป็นยืนคู่กับ The Destroyer นี่บอกได้เลยว่าแน่นปึกมี2 booster ด้วยนะครับแนะนำให้ใส่ booster ช่วยได้เยอะเลยครับยืนแน่นมากดักบอลดีมากๆครับเข้าบอลหนักจ่ายบอลยาวๆช่วยกองหน้าในการทำประตูก็ทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนะครับพวก skill การยิงเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นกองหลังที่ยืนดักบอลได้โคตรดีครับสายดักบอลตัดบอลดักจังหวะต้องตัวนี้เลยแหละครับแฟรงค์ไลการ์ดต่อมาครับอันดับที่1ฟาบิโอ คันนาวาโลนะครับกองหลังที่ได้บัลลังก์ดอร์ด้วยนะครับเป็นสไตล์การเล่นแบบ The Destroyer ครับจุดเด่นนี่คือความเร็วครับ speed โคตรดีครับเข้าบอลเบียดบังกระแทกเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับใครที่เลียงมาแล้วเจอนักเตะคนนี้ครับเข้าเหลี่ยมนี่ดักบอลได้โคตรดีดักโคตรสวยครับมีจังหวะที่เป็นปัญหาก็คือเหมือนถ้าเจอกองหน้ารูปร่างใหญ่ๆเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงครับในการกระแทกในการเบียดนะก็พยายามเข้าบอลให้เร็วกับกองหน้าที่จะบังเราแล้วกันนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เข้าบอลได้ดีได้แม่นแล้วได้หนักครับแล้วกองหน้าที่ตัวเล็กๆแล้ว speed ดีๆนี่บอกได้เลยว่าคนนี้เนี่ย โอ้โหดักได้ดีครับแล้ววิ่งตามนี่โอ้โหกองหน้ามีหล่อนะคือถึงจะพลิกบอลแล้วแบบเหมือนแทงทะลุช่องแล้วเหมือนกองหน้าจะวิ่งไปถึงประตูแล้วใช่ไหมไม่ใช่ครับตัวนี้วิ่งตามตูดกดดันได้ค่อนข้างดีครับก็ถือว่าเป็นกองหลังเบต้ามากๆเลยแหละครับช่วงนี้เนี่ยแม่สายแทงทะลุช่องเนี่ยมาแรงมากๆเอาตัวนี้ไปดักบอกได้เลยว่าโคตรดีถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับอยากให้ทำตำแหน่งไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันได้และเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับตำแหน่งไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่